มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นผู้แทนพระองค์ ถวายผ้าพระกฐิน วัดสุวรรณดาราราม เมื่อเวลา 16:09 น.ของวันที่ 19 ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐิน ณ พระอุโบสถวัดสุวรรณดาราราม อำเภอนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี เข้าพระอุโบสถ รับผ้าไตรจากเจ้าพนักงาน สุภรัตน์ วางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์ใกล้เจ้าอาวาส จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสุวรรณมุนี พระประธานพระอุโบสถ หยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตร มอบเจ้าพนักงานภูษามาลา แล้วยืนณที่นั้น เจ้าหน้าที่กรมการศาสนารายงานจำนวนพระสงฆ์จำนวน 17 รูป จบแล้วหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างแขน และประนมมือ หันหน้าสู่พระประธานว่านะโมตัสสะจบ3หน แล้วหันหน้าสู่ที่ชุมนุมสงฆ์ กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน วางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิม ประเคนผ้าไตร และเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง ถวายความเคารพ พระราชอาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่งเก้าอี้ที่จัดไว้ข้างบนพระราชอาสน์ เมื่อพระสงฆ์รับผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จ กลับมานั่งยังอาสน์สงฆ์พร้อมแล้วไปประเคนเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ครองผ้าพระกฐิน นั่งเก้าอี้ณที่เดิมกรวดน้ำ พระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรกลาพระสงฆ์ถวายความเคารพ พระราชอาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ออกจากพระอุโบสถไปยังพระวิหาร ภายในพระวิหารนั้นเป็นห้องโถงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง 7.60 เมตร ยาว 16 เมตร ด้านทิศตะวันตกภายในอาคารมีฐานชุกชี ประดิษฐานพระพุทธรูปโลหะลงรักปิดทอง ศิลปกรรมแบบสุโขทัย ประทับนั่งขัดสมาธิราบปางมารวิชัย มีซุ้มเรือนแก้วอย่างพระประธานประจำพระวิหาร ทำจากไม้สัก จำหลักลายลงรักปิดทองล่องชาติ และประดับกระจกสีที่ผนังภายในทั้ง4ด้าน มีจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเป็นภาพจิตรกรรมที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างมาก เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีเข้าพระวิหาร จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานประจำพระวิหาร กราบ ออกจากพระวิหารไปยังรถพระประเทียบ เดินทางกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต สำหรับวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารตั้งอยู่ริมป้อมเพชร อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระอัยการในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้สร้างวัดนี้ขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ใช้ชื่อว่าวัดทอง เป็นวัดของฝ่ายวังหน้า ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จึงโปรดเกล้าให้บูรณะวัดที่นี่ทั้งหมด โดยถือว่าวัดนี้เป็นวัดประจำราชวงศ์จักรี ลักษณะสถาปัตยกรรมของวัดตัวโบสถ์จะตกท้องช้าง ทำให้คล้ายท้องเรือสำเภา เป็นการเทียบพระพุทธศาสนาดังนาวาธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์สมัยอยุธยา ปัจจุบันมีพระมหาเวชยันต์ เวชยันโต ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระภิกษุจำพรรษา 17 รูป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ